เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ว
แอดมินเปล่า
อ่าวิ่งวิ่งกลับวิ่งกลับ
เหี้ยมันวิ่งไปแล้ว
ตัวเปล่าก้าวร้าวตลอด โอ้โหไอตัวใหญ่ๆแม่งมันเอา stealth มาสูงมากอะมองไม่เห็นเลยอะ วิบวับวิบวับอะ
แอดมินก็เป็นคนแบบคนไทยไม่เหรอ
เขาโทรตามกันแล้วเนี่ยฮัลโหล อืมกินกิน เออกินก่อนเลยพี่ไม่หิว
อ้าวเด็ก
เออคุณแอมคุยกับแฟนนั่งหนึ่ง
เออ พี่ร่วมกิจกรรมเขาอยู่อะดิ อ่าเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวเออเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปไม่เป็นไรหรอก โอเค ไม่ได้คุยอ่ะ พอหาเขาก็ไม่รับ กลับไปหย่าแม่งเนี่ยไหมเนี่ย
กับแฟนเหรอ
เออ
เฮ้ยคุยกันดี
เฮียแอดมันหายไปไหนแล้ววะน่ะ ไปเนี่ยคุณพงษ์เดี๋ยวไปกับผมเลยเนี่ย
อยากยิงผู้กอง
เอ้ยเฮียทำไมคนมันหายไปไหนหมดวะอ๋อไปอยู่ฝั่งนู้น
อยู่วงในไงได้เปรียบไง สนามสั้นกว่าแต่คือเขาเอาให้เหลือคนสุดท้ายอยู่แล้ว
รออีกคนจะเริ่มแล้วนะครับ
นี่ไงรอคนนี้ แล้วจักรยานแจกไหมเนี่ยแจกกลับไหมเนี่ย
ไม่น่าจะกลับนะ
ตายหมดแหละไม่มีใครรอดหรอก
<laughs> ผม โปรดนำจักรยานชิดเรารู้ว่า
อะไรเนี่ย
อ้าว อ้าว
โอ้โหเหี้ยหันหลังไปคิดว่าจักรยานเปล่าไอ้เหี้ย
ผีหลอกเหรอพี่ ล่องหน
อย่าแทรกกันสิครับอย่าแทรก
ใครผี
ตอนเลี้ยงดึก
โอ้โหเฮียนี่เล่นร้านเกมหมดปะ เสียงแม่งเด็กร้านเกมเลยอะ
แถวตอนหน้ากระดานแถวตอนหน้ากระดาน
แงนแงนแงน
เฮียอย่างเท่เฮียจักรยานเรียงแถว
อะไรของมันไอเด็กกระโปรงมันร้องอะไรเนี่ยพี่
อืมเด็กกระโปรงไอ้เหี้ย
คันนั้นไม่คิดอะ คัน
หัวร้อนไม่ชิดครับหัวร้อนไม่ชิดขี้โกง
คันนั้นล้อไม่ชิดอะ คันนั้นล้อไม่ชิดอะ
รู้จักจ่าหลอยไหมครับสไนครับ
ตรงนั้นเหล็กมันเบี้ยวอะตรงนั้นเหล็กมันเบี้ยวอะ
ห้า
2 1 ไป
ไอ้นี่มีคนโดนหลอก
ไอ้เหี้ยนั่นอะไรแหละ ไอ้เหี้ยนั่นอะไร
มีคนโดนหลอกเฉย
เปล่า
รีบไปไหนอะพี่
บอยบอย
ดูแอดดิดูแอดใจเย็น
บอยบอย
โดนปั่น
โอ้ โอ้โห โอ้ย
ทำไมเขาปั่นกันเร็วจังอะ
เร่งเร่งผ่านผีไปให้ได้ก่อนไง
เอาดิ เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้ว
เซิร์ฟเวอร์เต็ม
โดนแล้วโดนแล้ว
ต้องรอแป๊บหนึ่งอ่ะคุณเจฟ
เฮ้ยทำไมมันไม่ระเบิดอ่ะมันไม่ตายเหรอ
ยังมันติดติดอยู่เลย
ไม่มีใครตายเลยมั้งเนี่ย
มี
นั่นไงนั่นไงรออ่ะแล้วเลย
เหลือแต่จักรยานไอ้ผี ผีใครเหลือแต่จักรยาน
เกมนี้มันเล่นได้กี่คนเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมเจอ
70มั้ง
ผมเจอจักรยานผีสิงแล้วพี่
เฮ้ยแอดมินมันเสกด้วยเหรอ
เออจักรยานผีสิงเนี่ย ไม่เจอเลยคนอะ
ผมขับกลับบ้านแล้วจักรยานอ่ะ
เออปนแม่งกลับบ้าน
ไปแล้ว
ผมเพื่อนผมขับออกโซนฟ้าเลยไปแล้วกลับบ้านแล้ว
งานงามไส้เข้าไม่ได้
ต้องรอแป๊บนึงอ่ะคุณ
งั้นรอเล่นพรุ่งนี้ก็ได้ ตั้งตัวไว้แล้วล่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยมีอะไรไหม เนี่ยอ่านผลกัน
เฮ้ยรถ ปึ้ม
ห้ามเหยียดห้าม เราไม่อนุญาตให้มีการกล่าว กับการแฮกโกง
ไม่ได้แข่งว่าใครเข้าเส้นชัยที่หนึ่งนะเว้ย ทำไมต้องรีบปั่นกันวะ
เราไม่อนุญาตให้มีการกล่าว
ก็ไม่มีเขาให้คนรอดไหมเหรอ
เออเอาคนรอด
ออก
นี่ค่อยๆปั่นเดี๋ยวให้มันเพิ่ม stamina ไป
โดยตรง ห้ามสร้างสิ่งก่อสร้างที่ในบังเกอร์ในไฮ
เจอจักรยานวิ่งอะ
ห่าง มากกว่า300 เมตร
อ้าวคนไม่ขึ้นเฉย
ลักษณะ คำใบ้ให้ทราบ วางกับดักนอกเขตธง
ใครยังไม่ได้เข้าบ้างอ๋อมไม่ได้เข้าปะ
และห้ามทิ้งในบังเกอร์ ถนนเส้น
จังหวะนี้แม่งอ๋อมเอารถ
สาม
ไปเติมน้ำมันได้นะ
แม่
ลืมไปเดี๋ยว
และธง
ผมก็ไม่ได้เข้าพี่
ให้อยู่ริมถนนก็ตาม ใช้กุญแจ
โอ้โหสตอนผีตรงหน้าเลยอ่ะ
ที่แรง
ใช่พี่
โหดเกินแอดมินอะ ไม่อยากจะฆ่าใครก็ฆ่าเลยนะเนี่ย
ว่า
ใครจะซวยก็ซวยเลยอะ
ชอบ
เอ้ยไอ้นี่แม่งรู้เกมว่ะเหี้ยลังท้ายสุดเลย
หน่วง
คือแบบไม่ได้เน้นที่หนึ่งไงเน้นตายทุกคนสุดท้าย
เป็นที่เล็ก ก็บกพร่องเก่งที่สุด
อย่างหน่วงเลยพี่ตอนเนี้ย
ลักษณะ ไม่ใช่
กิจกรรมไง มันเลยหน่วง
ห้ามสร้างธงเกินหนึ่งธง ลง10
พี่พงษ์โดน พี่พงษ์
สร้างกำแพงซี สร้างรั้วไม้ และอีเวนต์ในเวลาเลท ห้ามเลทนอกเวลา
มันมีคนมาเบียดอ่ะ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ทุ่มถึงสี่
คุณพงษ์ไม่ต้องนำหรอกตามตามไป
เที่ยงคืน
ผมตายแล้วผมตายแล้ว
เมื่อ
อ้าว
เบียด
ฝนตก
เจอขาเบียด
สั่ง เตือน
ดีสี่นะดีสี่ใช่ป่ะหรือดีสาม
แบน
ดีสี่อุโมงค์อยู่ดีสี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยสปอนผีตรงหน้ากูเลยเฮ้ยเฮ้ย
บังเกอร์ดีสี่มีคนเข้ายังอ่ะ
ไม่แน่ใจพี่แต่ผมไปดีสามมาครับ
โอเคเดี๋ยวผมเข้าดีสี่ ผมโดนมันเบียดมาไม่งั้นไม่ตายหรอก
เหลือใครบ้างเนี่ยเหลือผมคนเดียวอ่ะ
แล้ว ผมก็เหลือ
อ๋อ เหลือเราสองคนละอัน
ตอนนี้ไอ้หลังผมมีสองคัน
ที่ปั่นชิวๆเลยเนี่ย ชาร์จ stamina ไป เอ้าไอ้เหี้ยนี่อะไรวิ่งมาต่อยกูเนี่ย โซ่หลุดอ่ะ <laughs>
<laughs> โดน
อ้าวอะไรเหี้ยนี่อะไรวะเนี่ยนอนอยู่ข้างทาง
นอนพักชาร์จ stamina เหรอพี่
ไม่รู้ใคร
หรือว่าจักรยานมันพัง ไม่โดนผมหรอก
นี่ก็สัตว์นี้ก็เหี้ยมาเพียบเลยมาเพียบเลย อ่ะรอพี่ดูดิหมวกสีแดงใช่ไหม
ใช่
อย่าปามาเร็ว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 แซงไปก่อนแซงไปก่อนอุ้ยเหี้ยเกือบ
เราต้องไม่เด่นจนเกินไปพี่